สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก ป๋าเทพของขึ้น ด่ายับประยุทธ์ โวยคนไม่มีจะแดก อัดเป็นแค่หุ่นเชิด จากที่เคยออกมาชื่นชมพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ทำงานใช้ได้ ดีที่สุดตั้งแต่เห็นมา จนทัวร์ลงหนัก ล่าสุดในเพจขนมเปี๊ยะขั้นเทพ ของตลกชื่อดัง เทพโพงาม ก็ได้ไลฟ์ระบายถึงสถานการณ์ข้าวของที่พร้อมใจกันขึ้นราคาว่า ตอนนี้ถึงเวลาที่ผู้นำต้องแอคชั่นแล้ว จะปล่อยเอาไว้แบบนี้ไม่ได้ ตอนนี้ออกจากวงการเลยไม่ค่อยได้สนใจตรงนั้น มาสนใจเรื่องทำมาหากิน ทีนี้การทำมาหากินแน่นอนต้องมีปัญหา เดี๋ยวนี้เป็นไงล่ะ หมูราคาขึ้น ผักขึ้นทุกอย่าง มันเป็นยังไง ไม่รู้จะทำยังไง เพราะอะไรล่ะ หนึ่งเราไม่ทำพลิกฟื้นท้องถิ่นของเราไว้ก่อน มันเลยไม่มีฐาน พอไม่มีฐานจะมีอะไรขึ้นมา เราก็ต้องใช้จ่ายหมด ต้องไปกู้เขามา จริงๆผมไม่ชอบเลยเรื่องที่เอาเงินมาแจก ตรงนี้ไม่น่าทำเป็นมาตรฐาน เอาไปทำส่วนอื่นซะ สมมุติเอาไปลงทุนให้คนเลี้ยงหมู ให้ชาวบ้านเลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ไปเลย อย่าหัดให้คนอื่นต้องไปหาซื้อกินสิ ถ้าหาซื้อกินเหมือนเราเลี้ยงลูกด้วยเงิน ไม่ได้เลี้ยงลูกให้ช่วยเหลือตัวเองบ้าง มันถึงเป็นอย่างนี้ไง เด็กเล็กยุคนี้เลยเปลี่ยนแปลงไปเพราะอะไร เพราะเราไม่ได้หัดให้ลูกหลานได้ช่วยเหลือตัวเองเสียก่อน เวลาเกิดอะไรขึ้นมามันลำบาก สมัยก่อนชาวบ้านเลี้ยงหมู เลี้ยงอะไรไว้กิน ไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไร ของมันขึ้นใครได้ล่ะ ก็พวกพ่อค้านายทุนนั่นแหละ มันคิดอยู่แล้ว ยังไงมันก็มีแต่ได้กับได้ มันไม่ขาดทุนอยู่แล้ว พ่อค้าคนกลางเนี่ย เราจะทำยังไงดีเราคนไทยจะไปหวังอาศัยเขาอย่างเดียวอย่างนั้นเหรอ ผมไม่เข้าใจ บรรพบุรุษเราก็ไม่เคยสอนให้รอกินอาหารจากประเทศอื่นส่งมาให้กิน มันไม่ใช่แล้ว ประเทศอื่นเขาส่งของมา คุณรู้ไหมว่าเขาจะปลอดภัยขนาดไหน เราไม่ได้บูลลี่เขานะ แต่เราต้องระวังตัวเหมือนกัน เขาไม่ธรรมดานะ ข้าวสารอย่างปลอมได้เลย มันดูไม่ออกเลย หมูปลอม ไข่ปลอม ทำได้หมด แล้วคุณจะรู้ไหมเวลาเขาส่งอะไรเข้ามา ข้าวสารบางทีไปหุงแล้วถึงรู้ กินไปแล้วด้วยก็มี บางครั้งพวกมหาอำนาจหลอกให้เราทำอะไรไป สุดท้ายต้องไปอาศัยมัน ทุกวันนี้มันส่งเสริมยาฆ่าแมลงเพื่ออะไร เราก็ต้องซื้อของมันมาใช้ทุกๆครั้งไป ชาวนาจะไปเหลืออะไร รัฐบาลไม่ได้ดูแลเลยตรงนี้ ปล่อยให้นายทุน โอ้โห เอากันใหญ่ ไม่ว่าทางไหน มันกำลังเริ่มเข้ามาแล้ว มันกำลังจะคุมหมดแล้ว ยังไม่รู้อีกใช่ไหม คนไทยเรา ประเทศอื่นเราไม่รู้ แต่จีนชัดเจน ทำออกมาได้ยังไงไม่รู้เหมือนมาก เมื่อเราเห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นทุกคนน่าต้องเตรียมเราเห็นแล้วบ้านเมืองพอเกิดอะไรขึ้นมาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ช่วยไม่ทันไม่ได้นึกก็มีเราต้องดูแลตัวเองบ้างต้องช่วยตัวเองไม่งั้นจะลำบากลูกหลานเรามีเยอะแยะของขึ้นทุกอย่างไม่เข้าใจผู้นำยังไงกันแน่หรือเป็นแค่หุ่นเชิดน้ำมันก็ขึ้นอีกแก๊สขึ้นหมดเลยแล้วยังไงครับผู้นำเขายังไงกันแน่ผมก็ไม่เข้าใจผมมั่นใจว่าเขาต้องเป็นคนที่ทำได้ของแบบนี้ไม่ยากเพียงแต่ติดตามเท่านั้นเองหมูแพงก็ติดตามไปช่วยอีกทางเราต้องช่วยทันควันไงถ้าปล่อยแช่แช่แบบนี้บางฝ่ายเขาก็ดูจังหวะอยู่แล้วเดี๋ยวก็ซวยอีกทำไมมันขึ้นโดยรัฐบาลไม่รู้เรื่องเหรอผมไม่เข้าใจตามสบายพวกเขาเลยเหรอรัฐบาลเป็นตัวเชิดเฉยๆนายทุนพวกนี้คือเจ้าของประเทศใช่ไหมยังไงกันแน่ถ้าคนไทยเฉยๆแบบนี้ผมว่าเสร็จเขาแน่ บ้านเราก็มีบ่อน้ำมันอะไรทุกอย่างมีหมดทำไมคนไทยไม่เคยได้สัมผัสของถูกๆหรือของคนไทยที่ทำเองได้ถ้าเราซื้อน้ำมันจากต่างประเทศก็พอน่าคิดแต่นี่ประเทศไทยขุดตรงไหนก็ได้ผมก็เป็นห่วงเดี๋ยวรัฐบาลจะไขว้เขวแล้วไปเข้าร่องอีกกลุ่มถ้ารัฐบาลไม่คิดอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าที่ดูข่าวคราวมันไม่ได้แล้วมันต้อง action แล้วนะผู้นำไม่ใช่อยู่เงียบๆอย่างนี้มันไม่ได้เงียบๆเดี๋ยวเสียคะแนนนะต้องสั่งไปจัดการเลยมันแพงมาจากไหนทุกอย่างมาจากนายทุนทั้งนั้นพ่อค้าคนกลางทั้งนั้นทำไมไม่จัดการกับมันซะล่ะให้คนไทยเป็นขี้ข้าอยู่ได้ ประชาชนจะอยู่ยังไงไม่มีจะแดกแล้วไอ้ชิบหายนี่ก็เป็นห่วงนะเชียร์มาตลอดนายกคนนี้แต่ดูดูแล้วเขาไปอยู่ในกลุ่มซึ่งมันไม่ได้ก็ไม่รู้เราต้องรีบจัดการของแพงมายังไงส่งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปเลยมันแพงอย่างนี้แล้วประชาชนจะอยู่ยังไงไม่มีจะกินแล้วมึงจะมาขึ้นอีกรัฐบาลเขาไม่เห็นประชาชนนี่ถูกต้องเลยถ้าทำแบบนี้เดี๋ยวคะแนนจะต่ำลงนะคนเกลียดเขาก็เกลียดเลยนะของขึ้นแต่รายได้ไม่ขึ้นดูแล้วเหมือนออกกฎมากินอย่างเดียวไม่ห่วงประชาชนเลยถ้ายังอยู่อย่างนี้อีกเดี๋ยวก็จบมองประชาชนหน่อยรัฐบาลยุคนี้พอท้ายๆมายังไงอีกแล้วชักไม่มั่นใจเหมือนกันขอเถอะอันไหนประชาชนเดือดร้อนต้องจัดการแล้วเอาเงินไปแจกนี่พอแล้วล่ะเลี้ยงลูกด้วยเงินไม่ได้ให้เขาช่วยเหลือตัวเองเอาเงินไปให้เขาก็ไม่ได้ให้ทุกคนช่วยทั้งชาติก็ไม่พอช่วยได้ล้านกว่าคนมันจะได้อะไรเอาเงินที่จะแจกเอามาทำให้ทุกคนได้ประโยชน์หมดดีกว่ามาสนับสนุนท้องถิ่นเราดีกว่า ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยพอจะทำเดินขบวนมาแล้วขี้ไม่ออกเยี่ยวไม่ออกมึงตายรับรองนายกมาอีกสักพันคนต้องเจอแบบนี้ทั้งนั้นไม่จบหรอกเพราะมีตัวอุบาทอยู่ในนั้นผู้นำทำอะไรให้เร็วหน่อยถ้าช้าๆอีกฝ่ายก็มีโอกาสเลยผมก็เอาใจช่วยผมไม่ได้ห่วงนักการเมืองหรอกห่วงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างประยุทธ์เดี๋ยวก็ต้องไปกันหมดเราห่วงสถาบันเป็นดวงใจของทุกคนเหตุการณ์กำลังแย่ๆก็ต้องรู้ไง ต้องชะลอไว้ก่อน แล้วจะขึ้นทำไม มาเป็นรัฐบาลทำไมวะเนี่ย ตกลงรัฐบาลนี้เป็นหุ่นเชิด ตัวจริงอยู่ที่นายทุน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ